แรปแรปแรปพี่เจต้องรอบทั้งคันเลยอะ เออเอออย่างนี้อย่างนี้อันนึง อุ้ยแล้วฝนแบบฝนจะตกอะทุกคน
ทุกคน
มาดูที่รถหน่อย
พี่แจงหลอกให้พี่เจนไปเรียกเดี๋ยวพี่แจงไปแอบ
ดูอะไรเนี่ยอ้าว ใครเป็นคนทำ
สวัสดีค่ะทุกคน เย้ มาเปิดคลิปคนเดียวนะคะ งานถนัดนะคะวันนี้ก็เป็นงานแกล้งของพี่แจงอีกแล้วนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นข้างๆนี่ไหมเออรถยนต์นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแกล้งพี่มิลินอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้แกล้งหนักหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้แกล้งมานานมาก แกล้งแม่ไปเมื่อวานรู้สึกว่าไม่สะใจนะคะ ก็เลยขอหนักๆหน่อยวันนี้
หนักหนักหน่อยวันนี้
นี่อันนี้นะคะเป็นที่แรปอาหารนะคะ ทุกคนคือเขาไม่ได้จ่ายนะ ก็เราซื้อมาทำคลิปเฉยๆนะคะ ทุกคนอย่าดราม่าหรืออะไรนะว่าเออซื้อมามันเปลืองอย่างนู้นอย่างนี้นะ เพราะว่าการแกล้งเราก็ต้องลงทุนนะคะ นี่ซื้อมาเยอะมากนะคะ เยอะแบบได้ทั้งคันน่ะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะพอนะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวพี่แจงนะคะ จะไปแรปรถคันนี้นะคะ สีดำเปลี่ยนให้มันเป็นแบบพลาสติกอะทั้งคันเลย แล้วมาดูกันว่าเขาเห็นสภาพรถเป็นอย่างเงี้ยเขาจะโมโหไหมเอาจริงๆพี่แจงกะว่าจะใช้เป็นสกอตเทปด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ากลัวรถเป็นรอย ก็เลยแบบเออใช้แบบเป็นแรปดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือแปะแปะแปะทั่วรถก่อนแล้วกันเนาะโอเค โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่แจงคิดว่าถ้าพี่แจงอ่ะทำการแรปรถคนเดียวทั้งคันน่าจะไม่ทันนะคะ วันนี้นะคะก็เลยเชิญพี่เจนมาช่วยร่วมในการแกล้งนะคะ ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าถ้าเราโดนนะคะ เราจะต้องหารสอง
นะ
โอเค เออ ทุกคน พี่เจนจะบอกว่าพี่เจนอ่ะเขามี YouTube ด้วยนะ บางคนไม่รู้ฝากไปติดตามด้วย
ใช่
ทำคลิปบ้างไม่ทำบ้างนะคะ
เออทำบ้างไม่ทำบ้าง
เออ แล้วเขามีอะไรด้วย
คิตตี้ไลท์
เออ เนาะ ฝากติดตามพี่เจนด้วย อ่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปแรปทั้งคันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดนะคะ โอเค มา โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะ พี่เจนกับพี่เจนนะคะ จะทำการแรปทั้งคันนะคะ <laughs> ดูสภาพการแกะดิใช้ไม่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
ไป
อ่ะอ่ะ
ก่อนที่ฝนจะตก
เออเออเราเราพันอย่างนี้ก่อนไหม
เออ
เออเออแล้วก็พี่เจนก็พันเลยแรปแรปแรปพี่เจนต้องรอบทั้งคันเลยอ่ะ
เออ
เออเอออย่างนี้อย่างนี้อันนึง อุ้ยแล้วฝนแบบฝนจะตกอ่ะทุกคนต้องแกะอีกอันนึงจะได้ไวๆนะคะ คือตอนนี้เหมือนฝนมันจะตกอ่ะ คือจะบอกว่าเสียงไก่อ่ะมันค่อนข้างดังนะเว้ยเพราะว่าบ้านนี้เลี้ยงไก่กันแบบเป็นยี่สิบกว่าตัว ได้ไหม พี่เจนใกล้จะทั้งคันแล้วพี่เจนตอนนี้ฝนมันจะตกอ่ะเราจะถ่ายได้ไหมอ่ะ ทุกคนคะคือตอนนี้นะคะฝนมันเริ่มตกลงมาปล่อยๆอ่ะคือแบบเราทำได้แบบครึ่งคันอยู่อ่ะตอนนี้จะบอกว่าติดยากมากฝนจะตกแล้วตอนนี้คือถ้าฝนตกเราต้องพักก่อนเพราะว่ากล้องจะเปียกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะไอสภาพแรปอ่ะเดี๋ยวเอาข้างบนบ้างไหมข้างล่างพอแล้วพี่เจน คือฝนเริ่มตกจริงๆนะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ทำการแรปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือเราต้องรีบนะคะเอาจริงๆไอแผ่นแรปอะยังเหลืออยู่นะแต่ว่าตอนนี้ฝนมันเริ่มแบบตกลงมานะคะเดี๋ยวพี่แจงให้ดูผลงานนะคะรอบๆคันเนาะโอเค โอเคค่ะทุกคนอันนี้นะคะคือผลงานที่พี่แจงกับพี่เจนช่วยกันแรปนะคะมันอาจจะไม่เนียนนะคะเพราะว่าแรปอะมันแบบแรปยากนิดนึงเพราะว่าเนี่ยถ้ามันติดกันอะมันจะติดกันเป็นก้อนๆแบบนี้ก็เลยยากไปนิดนึงนะคะนี่ผลงานโดยรอบนะคะก็ถือว่าโอเคนะไปเดี๋ยวเราไปแอบตั้งกล้องกัน คือมันมืดมากอะตอนเนี้ยคือแบบคนอะไรวะแกล้งแบบดึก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 คือมันมีเวลาขนาดนั้นเลยเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่เจนพี่เจนนี่ก่อนคือถ้าพี่แจงอะไปบอกพี่มิลินเลยอะเดี๋ยวมันก็แบบด่าพี่แจงไงให้พี่เจนไปเรียก
เรียกแล้วว่าไง
แล้วบอกว่ามาที่รถหน่อย
ทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยจะให้มาดูผลงานเออ
แล้วกูโดนด่าไหม
ไม่โดนมันไม่ด่าหรอกมันไม่กล้าด่าพี่เจน
เออเออ เออเออ
เออเอาไปเรียกมาทุกคน
มาดูที่รถหน่อย
พี่แจงหลอกให้พี่เจนไปเรียกเดี๋ยวพี่แจงไปแอบ
ดูอะไร
เนี่ย
อ้าว ใครเป็นคนทำ
พี่เคนใครอะ บอกฮู้
โอ้
ใครล่ะจะใครล่ะจะใครล่ะ
แจง
แจงแน่นอน
แจ้งแน่นอน แจ้งแน่นอน แน่นอน
มานี่
อะไร
มานี่ทำรถทำไม
ใครทำ
ใครทำใครทำแล้วหลบอยู่ตรงนั้นทำไม
มาเขาจะมาดูว่าเออใครเป็นคนทำวะเนี่ยพี่เจนทำเหรอ
ไม่ได้ท
แม่ก็เห็นไหมหน้าเจมันมีพิรุธ
ไม่ได้ทำ
หน้าเจมันมีพิรุธมากทำตรงไหน
เอ้าเนี่ยมีพิรุธ
เปล่า
ลกเลิกลักมากแล้วทำทำไมเนี่ย
เอาเจทำไมเจเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ไม่ได้ทำใส่เสื้อกันฝนให้รถเหรอ
เออฝนมันตกไงน่ะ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 
น่าเอ็นยอมรับ
น่ะอะไร
โป๊ะ โป๊ะมากโป๊ะมาก
ก็เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้อ่ะเจมอ่ะใครเก็บ
อ่ะโป๊ะอีกแล้วโป๊ะสอง
ใครเก็บอ้าวอ้าวโป๊ะไม่เมื่อกี้เจมันเป็นคนแรปจริงๆขนาดเขาบอกว่าเขาจะแรปมันยังแย่งจากมือเขาเดี๋ยวกูทำเอง
ไม่ได้ท
มันยังแย่งจากมือเขาเลย
ำอ้าวโป๊ะอีก ใครทำ
ไม่ได้ทำ
ใครทำ
แม่
แม่
แม่ทำแล้วแม่รีบหนีออกไปข้างนอก
อ่ะอีเวนต์บาปอีกเว้ยโยนให้แม่อีกเอาดีๆแล้วทำเพื่ออะไรเนี่ยรถฝนมันตกเงี้ยเหรอแล้วก็ใส่เสื้อคลุมฝนให้รถเหรอ
เอาจริงๆทีแรกกะว่าจะทำเหมือนเมืองนอกเว้ยที่แบบเขาทำแบบบ้านด้วยกระดาษแรปทำเปด้วยกระดาษแรปแต่มันออกมาเป็นสภาพอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ไอ้จริงๆมันแข็งแรงนะมันก็แข็งแรง
แล้วสีรถจะลอกไหมเนี่ย
ไม่ลอกมันเป็นแรปเฉยๆแรปทำอาหารอะ
ทำอาหารมาทำรถเนี่ยนะ
เอาเดี๋ยวก็เอารถไปย่างเลยไง
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอแต่ว่าเดี๋ยวพี่เจนทำใช่ไหมพี่เจนก็เก็บด้วยนะ
ไม่คนทำอะตัวนั่นแหละรถใครก็เก็บมานี่
ไม่เออไปแล้วไปแล้ว
เอออย่างอั้นแหละแม่แม่มานี่มานี่ดิมานี่ดิ โอ้โห แม่ดูเขาทำรถเลย
ดีกับคุณมาจับ
แล้วขับอย่างนี้เลยกะ แล้วต้องขับอย่างนี้เหรอแม่เนี่ยจะไปตลาดเนี่ย ว้า เอาไปเลยรับทรัพย์โอ้ยแล้วใครจะเที่ยวนี่กูต้องเก็บใช่ไหมเนี่ยจะได้กินข้าวกี่โมงแจ้งมานี่
No ใครทำใครก็รับผิดชอบ
มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้เลยแม่ช่วยกันเลยโอ้ยเวรกรรม
แรปเวกัสแรปเวกัส
ว้าวมานี่ ช่วยด้วยดูของแฝดมันทำรถแน่
แกล้งรถกะโดนแกล้งเหรอ
เขาใส่กันชนอ่ะเออ
กันชวนไม่ถลอก
กันชนไม่ให้ถลอกแม่บอก
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
เดือดร้อนกันทั้งบ้าน
แล็บ แล็บรถอ่ะ
บอห้องงานนี่กับบอเนี่ย เปิดกับประตูเนี่ยอื่นแบบเข้าติอื่นนะ
ค่ะถามสองคนนะอยาก
ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์
ไม่ต้องเลยมาช่วยเลยเดือดร้อนกันทั้งบ้านแล้วเนี่ย
อยากโดนชนตีนไหมล่ะ
อยากโดนส้นตีนไหมล่ะ
อยากโดนชนตีนไหมล่ะ
กูดิเอ้ย
โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวเดี๋ยว
subscribe เราด้วย
ไม่ต้องชอบคลิปนี้คลิปแกล้งแบบนี้ไม่เอา
ต้องชอบแหละทุกคนเดี๋ยววันหลังจะพาพี่เจนมาแกล้งอีก
เดือดร้อนกันทั้งบ้านบ๊ายบายค่ะ
วันหลังไม่มีแล้ววันหลังเจนไม่ได้อยู่แล้วโดนไหล
<laughs>